ใช่นะคะเอามาทางด้านนี้กันแล้วนะคะ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
มาแล้วมาแล้วเออ
ขออนุญาตนะฮะอุ๊ย
ไปเลยค่ะ
มีคนแจกของแจกของด้วยเหรอ
เออเขาไม่แจกของด้วยอ่ะดีจังเลยใช่แล้วค่ะ
มีคนแจกของด้วยนะฮะดี มีของพิธีกรไหม
เอาไม่รู้เหมือนกัน
เราก็แวะทุกบูธเหมือนกันเนาะ
ใช่ เมื่อกี้เราก็แวะอยู่นะอ่ะเชิญคุณเจิ้นเลยค่ะ
ได้ครับ ครับผมนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้เราก็
เออ
มาสู่ช่วงงานของเราแล้วนะครับ วันนี้
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ เรามีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีซานต้ามาแจกของด้วย
เดี๋ยวนะซันต้าทำไมซันต้าถึงได้เข้ามาใน barricade ทำไมซันต้าถึงเป็นคนที่ดูใจดีขนาดนี้
คุณซานต้า คุณคุณมีของของพิธีกรมาฮะ มีของพิธีกรไหมครับ
ว้า
หมดแล้วเหรอ
ย หนูอยากได้ลูกอมมาซันต้า
ไม่เป็นไรอยากได้ถุงซานต้าขอถุงได้ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญซานต้าบนเวทีนิดนึงได้ไหม
อ่าอ๋อซันต้าหนูขอของแจกหน่อยค่ะ
ของแจกไม่มีแล้วเอาถุงแทน
งั้นเอาให้หนูนะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณพี่เอาเอาแมสไป
เนาะได้เลย ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญตรงซานต้าตรงกลางนิดนึง
อุ๊ยซันต้า ขอของขวัญหน่อยค่ะซันต้า
อย่างที่บอกไปนะครับ
<laughs>
ซานต้า
เออ
จริง ๆ แล้ววันนี้นอกจากความพิเศษคือนอกจากซานต้าจะมาแจกของด้วย
ใช่
เรายังมีพี่ณเดชน์มาด้วยนะ
เออใช่
คุณคุณรู้จักพี่ณเดชน์ไหมคุณรู้จักไหมซานต้า
ใช่ยังมาไม่ถึงไม่เห็นเลยนะยังไม่ถึงคิวเขาเลยนะ
รู้จักไหม รู้จักเหรอ
เออ
สนิทกันไหม
สนิทกันเลยเนาะ
สนิทกัน คุณว่าเขาหล่อไหมถ้าหล่อให้ทำอย่างนี้ถ้าไม่หล่อให้ทำอย่างนี้
เออ เออ
อีอะไรนะเฮ้ยแล้วทำอย่างนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้ยเหมือนหล่อเหมือนเขาหล่อเหมือนเขา
อ๋อเหรอเหรอจริงเหรอคุณหล่อเหมือนณเดชน์เลยเหรอคุณกล้าพูดว่าคือคุณหล่อกว่าณเดชน์เลยเหรอสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
เออ อันไหน อ่ะทุกคน
สิบตาเห็นไม่เท่าถอดแมสนะฮะถอด
หนึ่ง
ฮะฮะ
สองเอาสิบตาสิบตาว่าไม่เท่าถอดแมสไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะอ่ะอ่ะถอดแมสถอดแมสไหนดูดิพวกคุณจะหล่อเหมือนคุณณเดชน์ไหม
สาม เชิญค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวขอเสียงกรี๊ดหน่อยกับคุณณเดชน์พี่ฮะผมขอโทษนะฮะผมขอโทษนะฮะผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นพี่ครับ
โอ้โห
หุยเมื่อกี้ผมพูดอะไรไปไหม
ไม่ได้พูดอะไรเออก็บอกว่าพี่เขาหล่อเหมือนณเดชน์
ไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมฮะ อ๋อจริงเหรอ
เออ
อ๋อโอ้เนาะเนาะครับอ่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ซานต้าของเราไปเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะ
พี่เขา อ่าใช
ครับผมอ่ะขอ่เสียงปรบมือดังๆด้วย
ได้เลย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะครับ
เอออันนี้ซันต้าวิ่งนะคะซันต้าไม่นั่งไม่ได้นั่งล้อเลื่อนนะคะ
ซานต้า เมื่อสักกี้เหมือน
ทุกคนหน่อยฮะ มาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
เธอคือดาวที่คอยส่องแสงมา คอยกระพริบแผ่วพราวระยิบระยับตรงนั้น ส่วนฉันเป็นเพียงดาวเทียมที่ลอยอยู่นานนานอยู่ในห้วงอวกาศโอ้โห เธอเอาความเหงา เป็นเชื้อเพลิง ผลักตัวเองเข้าไปก่อนเธอจะลอยหายกี่ปีแสงคงไม่ไกล ที่ฉันจะไปหาข้างหลังว่าไง Take it off it Three, two, one นเกี่ยวเราไว้ให้ใกล้กัน Yeah อยู่บนยานอยู่แวะที่เนปจูนเพื่อพาเธอไปดูโชว์และจะพาไปจิบวายอยู่บนดาวพลูโตก็จะหากมีคำว่ารักก็คงไม่ฉันจะไปหา อ่ะ Take it off it พร้อมกันอยากอยู่ใน อ่ะดังอีกอ่ะ อยากให้เป็นการเดินทางระหว่างหัวใจอยากอยู่ในวงโคจรดึงดูฉันไว้แค่อยากจะหมุน
หลังจากจบอีเวนต์ค่ะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งเป็นคลิปที่เราจะ Happy Birthday น้องแบร์กันนะคะ แต่อันนี้เนี่ยน้องย่าก็รอน้องแบร์ค่ะ แต่ข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี ก็คือน้อง YaYa มารับพี่แบร์ถึงที่ King Power เลยกันเลยทีเดียว อุ้ย ดีใจ ทุกคนกรี๊ดกันลั่นเลยค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ See you next time. Next clip will be tomorrow.